เมื่อกลับมาถึงบ้าน ปริยฉัตรก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นกระเป๋าเดินทางวางอยู่ภายในห้องนอนใกล้ๆกับตู้เสื้อผ้า เธอจึงเอ่ยถามเมคินที่เพิ่งเดินออกมาจากห้องน้ำที่อยู่ภายในห้องนอนนั่นเอง คุณจะไปไหนล่ะคะ พัดเห็นกระเป๋าเสื้อผ้าวางอยู่ อ๋อ ผมว่าจะบอกคุณตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ แต่ผมลืม ผมต้องไปสัมมนาที่ต่างจังหวัดสัก สามสี่ วันนะ จังหวัดไหนล่ะคะ ปริยฉัตรลองถามดู เผื่อว่าจะได้เบาะแสอะไรบ้าง เอ่อ ชลบุรีน่ะ ชายหนุ่มตอบแบบส่งๆ เพราะไม่คาดคิดว่าผู้เป็นภรรยาจะถาม เพราะปกติเวลาที่เขาบอกกับภรรยาว่าจะไปสัมมนา อีกคนก็ไม่ได้ซักถามอะไรมากนัก งั้นคุณอย่าลืมของฝากนะคะ เอ ของฝากชลบุรีมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวขอพัดเซิร์ชดูก่อนนะคะ ปริยฉัตรกล่าว พลางขมวดคิ้วด้วยความสงสัย ก่อนจะหยิบสมาร์ทโฟนในกระเป๋าสะพายออกมา เพื่อค้นหาข้อมูล ซึ่งนั่นก็สร้างความไม่พอใจให้กับเมคินเป็นอย่างมาก ของฝากอะไรกัน ผมไปทำงานนะไม่ได้ไปเที่ยวเล่น ชายหนุ่มกล่าวด้วยความหัวเสีย ถ้าอย่างนั้นพัดต้องขอโทษด้วยนะคะ ปริยฉัตรเอ่ยขอโทษ พลางแกล้งทำหน้าเศร้า ซึ่งนั่นก็ทำให้เมคินรู้สึกผิดขึ้นมาทันที เขารีบดึงมือของปริยฉัตรมากุมไว้ และบีบมือนั้นเบาๆ ผมขอโทษนะ ช่วงนี้ผมงานยุ่งก็เลยอารมณ์เสียนิดหน่อย อย่าโกรธผมเลยนะ พัดไม่โกรธคุณหรอกค่ะ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้พัดขออยู่คนเดียวนะคะ ปริยฉัตรดึงมือของตัวเองออกจากการเกาะกุมของอีกคน ก่อนจะหมุนตัวออกจากห้องนอน พลางคิดในใจว่าสามีของปริยพัฒน์มีพิรุธอย่างแน่นอน เพราะท่าทีที่อีกคนโมโหเมื่อถูกจับได้ไล่ทันแบบนี้ การสัมมนาคงเป็นเพียงข้ออ้างที่ใช้เพื่อไปหาผู้หญิงอื่นเสียมากกว่า เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ เธอก็รู้สึกสงสารแฝดพี่ขึ้นมาจับใจ ที่ยอมให้สามีกระทำย่ำยีหัวใจถึงขนาดนี้ หากปล่อยให้เป็นแบบนี้นานวันเข้า ถึงปริยพัฒน์ไม่ถูกฆ่าตาย ก็คงตรอมใจตายเข้าสักวัน ปริยฉัตรเดินมาถึงสวนหย่อม เมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่รอบๆบริเวณนั้น เธอจึงหยิบสมาร์ทโฟนออกมา และรีบส่งข้อความผ่านแอปพลิเคชันสนทนาทันที นัท พรุ่งนี้จับตาดูสามีของพัดให้ที เพราะเขาบอกว่าจะไปสัมมนาที่ชลบุรี แต่พี่คิดว่าน่าจะไปหาเมียน้อยมากกว่า สักพัก ข้อความจากเปรมนัสก็ถูกส่งกลับมา ได้ครับพี่ ปริยฉัตรยิ้มน้อยๆเมื่อเห็นข้อความ ก่อนที่เธอจะเก็บสมาร์ทโฟนใส่กระเป๋าตามเดิม พลางคิดในใจว่าหากเปรมณัชได้ข้อมูลเพิ่มมากขึ้นก็คงดี เพราะอย่างน้อยๆถ้ารู้เบื้องลึกเบื้องหลังของผู้ต้องสงสัยแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นลุงช่วง มิลดาหรือเมคิน ก็น่าจะได้รู้ถึงแรงจูงใจของแต่ละคน ว่าแรงจูงใจของใครจะมีน้ำหนักมากถึงขนาดต้องการจะฆ่าแฝดพี่ของเธอได้ จริงอยู่ว่าเธอปลอมตัวเป็นปริยพัฒน์เพื่อมาล่อเป้า แต่หากไม่รู้ว่ากระสุนจะถูกยิงออกมาจากปืนกระบอกไหน เป้าอย่างเธอคงไม่พ้นต้องตายฟรี เช้าวันต่อมา ปริยฉัตรติดรถมิลดามาทำงานตามปกติ ซึ่งทั้งสองยังต่อปากต่อคำกันบ้าง แต่ก็ไม่ได้รุนแรงแต่อย่างใด หลายครั้งที่ปริยฉัตรคิดจะเลิกแกล้งคนเด็กกว่า แต่เมื่อเจอท่าทีเย่อหยิ่งและคำพูดห้วนๆของมิลดา เธอก็อดที่จะแกล้งไม่ได้ทุกที เที่ยงเมื่อวานน้องมิ้นไปทานข้าวที่ไหนมาล่ะคะ พอดีพี่นั่งอยู่ที่โรงอาหารกับคุณพ่อ แต่ก็ไม่เห็นน้องมิ้นเลย ปริยฉัตรเอ่ยถามคนที่กำลังขับรถอยู่ มิ้นเบื่อก็เลยออกไปทานข้าวข้างนอก มิลดากล่าวด้วยความหงุดหงิด เพราะเธอรู้สึกว่าช่วงนี้พี่สะใภ้พูดมากเกินไปแล้ว ออกไปกับใครเหรอคะ ปริยฉัตรยังคงถามต่อ ออกไปกับใครแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพี่พัฒน์ เกี่ยวสิคะ ในฐานะพี่สะใภ้พี่ก็ต้องอยากรู้ความเป็นอยู่ของน้องสามีบ้างไงคะ ปริยฉัตรแกล้งยกเหตุผลขึ้นมาอ้าง ส่วนอีกคนได้แต่ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ด้วยความรำคาญ มิ้นไปคนเดียว นั่นไง พี่ว่าแล้ว น้องมิ้นเอาแต่ใจขนาดนี้ มีใครคบด้วยก็คงแปลกแล้วล่ะ ปริยฉัตรพูดแทงใจดำ ซึ่งนั่นก็ทำให้มิลดาโกรธขึ้นมาทันที พี่พัดหลอกด่ามิ้นเหรอ จะว่างั้นก็ได้ค่ะ พี่พัด มิลดาตวาดคนนั่งข้างๆเสียงดัง โชคดีที่เธอขับเข้ามายังลานจอดรถของบริษัทอย่างพอดิบพอดี มิเช่นนั้นคงต้องจอดรถคุยกันตรงข้างทางเหมือนเมื่อวานเป็นแน่ อยู่กันแค่สองคนไม่ต้องเรียกพี่เสียงดังก็ได้ค่ะ พี่กลัว ปริยฉัตรแกล้งทำหน้าซีด พี่พัดเนี่ยเหรอกลัว มิลดาถามอย่างไม่เชื่อคำพูดของอีกคน ใช่ค่ะ กลัวว่าจะอดใจไม่ไหว จับเด็กเอาแต่ใจมาตีก้นซะให้เข็ด ปริยฉัตรกล่าว พลางยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆอีกคน จนทำให้ทั้งคู่สบตากันอย่างไม่ตั้งใจ มิลดารู้สึกวิววิวภายในหัวใจ เมื่อได้สบตากับคนตรงหน้า ดวงตาคมของอีกคนที่จ้องมายังดวงตาของเธอ ทำให้เธอตกอยู่ในภวังค์ จะว่าไปแล้วตั้งแต่พี่สะใภ้แต่งงานและย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของเธอ เธอก็ไม่เคยได้ใกล้ชิดจนถึงขนาดนั่งรถมาทำงานด้วยกันเลย เพราะอีกคนมักจะหลบเลี่ยงและไม่ตอบโต้เวลาที่มีปากเสียงกัน แม้แต่ในที่ทำงานก็ไม่เคยได้คุยกันเลยยกเว้นเรื่องงาน แต่พอมาตอนนี้ที่อีกคนอยู่ใกล้ๆเธอกลับรู้สึกแปลกๆราวกับว่าคนตรงหน้าไม่ใช่พี่สะใภ้คนเดิม ปริยฉัตรเองก็รู้สึกแปลกๆภายในหัวใจเช่นกัน เดิมทีเธอแค่อยากรู้ว่าอีกคนจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการฆ่าแฝดพี่ของเธอหรือไม่ จึงแกล้งกวนประสาทสารพัดเพื่อหวังจะจับพิรุธ แต่นอกจากจะจับพิรุธไม่ได้แล้ว เธอกลับรู้สึกว่ามิลดาน่ารักมากๆเวลาที่โดนเธอแกล้ง คิดแล้วก็อยากจะงอนแฝดพี่เสียจริงๆมีของดีแบบนี้อยู่ที่บ้านก็ไม่บอกเธอตั้งแต่ทีแรก จ้องพี่แบบนี้น้องมิ้นคิดอะไรกับพี่อยู่หรือเปล่าคะ ปริยฉัตรเอ่ยออกมาพร้อมรอยยิ้มกรุ้มกริ่มซึ่งนั่นก็ทำให้อีกคนได้สติ มิลดารีบขยับใบหน้าถอยห่างจากพี่สะใภ้ทันที มิ้นกำลังคิดว่าทำยังไงพี่พัดถึงจะออกไปจากครอบครัวของมิ้นสักที มิลดากล่าวพลางหลบตาคนตรงหน้า ถ้าพี่ไปจริงๆอย่าเสียใจทีหลังนะคะ ปริยฉัตรกล่าวพลางอมยิ้มเล็กน้อย ถ้าถึงวันนั้นจริงๆมิ้นคงมีความสุขที่สุดเลย เข้าใจแล้วล่ะค่ะพี่ว่าเราไปทำงานกันดีกว่านะคะเดี๋ยวจะสาย ปริยฉัตรกล่าวพลางขยับตัวออกห่างจากมิลดาก่อนจะเปิดประตูและก้าวลงจากรถไป ทิ้งให้คนเด็กกว่านั่งปรับอารมณ์ให้เข้าที่อยู่บนรถ ปริยฉัตรอมยิ้มน้อยๆระหว่างที่เดินมายังห้องทำงานของตน อย่างน้อยเมื่อครู่เธอก็ได้ข้อมูลบางอย่างจากปากของมิลดา หากมิลดาต้องการเพียงแค่ให้ปริยพัฒน์ออกไปจากครอบครัวของตัวเอง อีกคนก็ไม่น่าจะเกลียดแฝดพี่ของเธอจนถึงขั้นมุ่งจะเอาชีวิต มูลเหตุจูงใจเพียงเท่านี้ไม่น่าจะเพียงพอที่จะผลักดันให้คนคนหนึ่งวางแผนฆ่าผู้อื่นได้ อีกอย่างเท่าที่เธอดูมิลดาเป็นเพียงเด็กไม่รู้จักโตที่หัวดื้อและเอาแต่ใจเท่านั้น ซึ่งหากอีกคนจะไม่ถูกกับพี่สะใภ้ก็คงไม่แปลก เพราะด้วยความที่เป็นลูกสาวคนเล็กที่มีทั้งพ่อแม่และพี่ชายคอยประคบประหงม คอยทุ่มเทความรักให้ เลยอาจทำให้เจ้าตัวไม่พอใจที่แฝดพี่ของเธอเข้ามาอยู่ในบ้าน คงกลัวว่าจะถูกลดความสำคัญลงถึงได้แสดงท่าทีกับพี่สะใภ้แบบนั้น ในช่วงสายของวัน มีเหตุการณ์ที่ทำให้ปริยฉัตรต้องรู้สึกหนักใจ เนื่องจากเธอได้รับรายงานมาว่ามีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างกระบวนการผลิต เธอจึงสั่งให้ผู้เกี่ยวข้องหาสาเหตุอย่างเร่งด่วน ซึ่งผลการตรวจสอบที่ถูกส่งมายังปริยฉัตรในช่วงบ่ายนั้น พบว่าสาเหตุเกิดจากกระป๋องล็อตใหม่ที่สั่งเข้ามาใช้บรรจุน้ำผลไม้ ไม่สามารถเข้ากันได้กับตัวเครื่องจักร เธอจึงเรียกต้นเหตุของความผิดพลาดนี้เข้ามาพบ และคนคนนั้นก็คือมิลดา ซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายจัดซื้อนั่นเอง ร่างบางนั่งอยู่ที่เก้าอี้ ตรงข้ามกับปริยฉัตรด้วยสีหน้าที่ไม่สะทกสะท้านอะไร เพราะที่ผ่านมาเธอก็ทำงานผิดพลาดออกจะบ่อย แต่ก็ไม่เคยเห็นพี่สะใภ้ว่าอะไรเธอสักที เธอรู้ดีว่าถึงเธอจะผิดมากแค่ไหน พี่สะใภ้ก็คงไม่กล้าทำอะไร เพราะอีกคนน่าจะเกรงใจพ่อ แม่ และพี่ชายของเธอ ไหนลองอธิบายมาสิคะ ปริยฉัตรเอ่ยเสียงเครียด พลางยื่นรายงานผลการตรวจสอบที่อยู่บนโต๊ะทำงานให้กับคนตรงหน้า จะไม่ให้เธอเครียดได้อย่างไร ในเมื่องานครั้งนี้เสียหายไปเกือบล้านบาท มินไม่มีอะไรจะอธิบาย ก็ตามที่ซัพพลายเออร์แจ้งมานั่นแหละ ว่ามินส่งขนาดกระป๋องตัวเก่าไปให้เขาทางเมล มินลืมไปว่าบริษัทเราเปลี่ยนขนาดกระป๋องแล้ว ก็เลยไม่ได้ส่งเอกสารตัวล่าสุดไปให้เขา มิลดาอธิบายความผิดพลาดของตัวเองได้อย่างชัดเจน แต่ไม่มีท่าทีสำนึกผิดเลยสักนิด รู้หรือเปล่าว่างานนี้เสียหายไปเท่าไหร่ ปริยฉัตรถามเสียงห้วน ก็รู้อยู่นะ แล้วน้องมินจะรับผิดชอบยังไงคะ มินต้องรับผิดชอบด้วยเหรอ ที่ผ่านมามินก็ทำงานพลาดบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่พี่พัดก็ไม่เคยว่าอะไรมินเลยนะ น้องมินต้องรับผิดชอบค่ะ เพราะความผิดระดับนี้ทางบริษัทสามารถไล่น้องมินออกได้เลยนะคะ ปริยฉัตรกล่าวเสียงเข้ม ซึ่งนั่นก็ทำให้คนฟังตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน ฮะ อะไรนะ พี่พัดจะไล่มินออกเหรอ ใช่ค่ะ ก็ลองดูสิ มินจะไปฟ้องพ่อ แม่ แล้วก็พี่เมฆว่าพี่พัดไล่มินออก ทำให้มินเสียประวัติการทำงาน มินลดาข่มขู่คนตรงหน้าเสียงแข็ง น้องมินจะไปฟ้องทุกคน หรือจะไปประจานตัวเองกันแน่คะ ปริยฉัตรกล่าวเสียงเข้ม และตอนนี้แววตาของเธอแฝงไว้ด้วยความดุดัน เพราะจนถึงขนาดนี้แล้ว อีกคนก็ยังไม่สำนึกในความผิดของตัวเองเลย เอ่อ มิ้น มินลดาตกใจกับท่าทีของพี่สะใภ้จนคิดหาคำแก้ตัวไม่ทัน เพราะเธอไม่เคยเห็นอีกคนพูด และมองเธอแบบนี้เลยสักครั้ง ถ้าน้องมิ้นไม่อยากเสียประวัติการทำงาน พี่แนะนำให้ไปเขียนใบลาออกเองนะคะ ปริยฉัตรเอ่ยสวนขึ้นมาทันที ไม่ได้นะพี่พัฒน์ พ่อกับแม่ต้องสงสัยแน่ว่าทำไมมิ้นถึงลาออก น้องมิ้นก็บอกความจริงไปสิคะ หรือจะให้พี่บอกเอง เอ่อ มิ้น มิ้นขอร้องล่ะพี่พัฒน์ ให้มิ้นทำงานที่นี่ต่อเถอะ มิ้นไม่อยากให้พ่อกับแม่มองว่ามิ้นเป็นคนที่ไม่ได้เรื่อง มาทำงานที่นี่ได้แค่สองปีก็ลาออกแล้ว มิลดายอมกัดฟันอ้อนวอนคนที่ไม่ชอบขี้หน้า เพราะแค่ทุกวันนี้เธอก็ถูกลดความสำคัญลงไปมากแล้ว หากเธอต้องลาออกจากที่นี่ เพราะทำให้งานเสียหาย ทุกคนในครอบครัวต้องเอื้อมระอาเธอเป็นแน่ ปริยฉัตรมองคนตรงหน้าที่กำลังอ้อนวอนเธออยู่ เด็กดื้ออย่างมิลดาถูกตามใจจนเสียคน แถมยังทำให้งานเกิดความเสียหายอีกต่างหาก เห็นทีเธอคงต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อดัดนิสัยเสียแล้ว น้องมิ้นอ้อนวอนถึงขนาดนี้ งั้นพี่จะไม่ไล่น้องมิ้นออกก็ได้ค่ะ จริงเหรอคะ มิลดาดีใจที่คำอ้อนวอนของเธอเป็นผล แต่ปริยฉัตรกลับพูดสวนขึ้นมา พลางปลายตามองอีกคนด้วยแววตาเจ้าเล่ห์ แต่พี่มีข้อแม้นะคะ คำพูดของพี่สะใภ้ทำให้มิลดาหุบยิ้มทันที ข้อแม้อะไร ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พี่จะเข้าไปดูแลฝ่ายจัดซื้อเอง ต่อไปนี้ไม่ว่าจะซื้ออะไร หรือติดต่อกับซัพพลายเออร์เจ้าไหน ต้องรายงานและส่งเอกสารให้พี่อนุมัติก่อนทุกครั้ง ปริยฉัตรอธิบายเสียงเข้ม ซึ่งนั่นก็ทำให้คนฟังหน้างองำขึ้นมาทันที แม้มิลดาจะรู้สึกหงุดหงิดมากแค่ไหน แต่เธอก็รู้ตัวดีว่าตอนนี้การเอาตัวรอดเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ได้สิ มีแค่นี้ใช่ไหม งั้นมิ้นกลับไปทำงานละ มิลดากล่าว พลางยักไหล่ด้วยท่าทางกวนประสาท ก่อนทำท่าจะลุกออกจากเก้าอี้ เดี๋ยว พี่ยังพูดไม่จบ ปริยฉัตรกล่าวเสียงเรียบ ทำให้มิลดาต้องจำใจนั่งอยู่ที่เก้าอี้ต่อไป อะไรอีกล่ะ ข้อแม้อีกอย่าง คือต่อไปนี้น้องมิ้นต้องทำตามที่พี่สั่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว ทำแบบนี้ได้ยังไง มิ้นไม่ยอมหรอก ถ้าเรื่องงานก็ยังพอว่า แต่เรื่องส่วนตัวนี่ไม่มีทาง มิ้นไม่ยอมเด็ดขาด มิลดาปฏิเสธเสียงแข็ง อืม พี่มาคิดๆดูแล้ว จริงๆความผิดระดับนี้แค่ไล่ออกอย่างเดียวก็ไม่น่าจะพอนะ ต้องให้ชดใช้ค่าเสียหายด้วยนะเนี่ย เพราะลำพังแค่ขายกระป๋องคืนให้กับซัพพลายเออร์ ก็คงได้เงินคืนไม่เท่าไหร่ ส่วนต่างที่เหลือ ใครผิดคนนั้นก็น่าจะต้องเป็นคนรับผิดชอบนะ ปริยฉัตรกล่าว พลางยกยิ้มที่มุมปาก เพื่อแสดงให้อีกคนเห็นว่า ตอนนี้เธอถือไพ่เหนือกว่า มิลดากัดฟันกรอด พลางกำมือแน่นด้วยความโกรธ เธอไม่เคยคิดเลยว่าตลอดสามปีที่คนตรงหน้าเข้ามาอยู่ในบ้านของเธอในฐานะพี่สะใภ้จะมาเผยธาตุแท้เอาวันนี้ ที่เคยเห็นว่าพูดน้อยและไม่เคยตอบโต้ไม่ว่าเธอจะด่าว่าอย่างไร เธอเพิ่งจะมารู้วันนี้เองว่านั่นเป็นเพียงแค่การสร้างภาพ เพราะแท้ที่จริงแล้วพี่สะใภ้ของเธอนั้นแสนจะร้ายกาจ นี่คงหาจังหวะเล่นงานเธอมานานแล้วสินะ หลอกให้เธอตายใจจนทำงานผิดครั้งใหญ่ แล้วสุดท้ายก็มาเล่นงานเธอ แบบนี้มันน่าเจ็บใจจริงๆ ว่าไงคะ ปริยฉัตรถาม พลางยักคิ้วด้วยท่าทางกวนประสาท เมื่อเห็นคนตรงหน้าเอาแต่นั่งหน้าบึ้ง แก้มใสทั้งสองข้างที่เปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำ บ่งบอกได้ดีว่ามิลดากำลังโมโหเธออย่างหนัก มิลดาสูดลมหายใจเข้าลึกๆสองสามครั้ง เพื่อสงบสติอารมณ์ที่กำลังพลุ่งพล่านและเดือดดาลอยู่ในอก ก็ได้ มินจะยอมทำตามที่พี่พัดบังคับ แล้วก็ขู่เข็น ร่างบางกล่าว พลางหันหน้าไปทางอื่น เพราะตอนนี้เธอเกลียดปริยฉัตรจนแทบไม่อยากจะมองหน้า น้องมินฉลาดมากค่ะ ที่เลือกวิธีนี้ ปริยฉัตรเอ่ย พลางอมยิ้มน้อยๆ ที่อีกคนยอมทำตามข้อแม้ของเธอ แต่กว่าจะยอมได้ นี่ก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกัน มีอะไรอีกไหม ถ้าไม่มีมิ้นจะไปทำงานต่อ มิลดากล่าวเสียงห้วน และยังไม่ยอมมองหน้าพี่สะใภ้ ตอนนี้เธออึดอัด และอยากจะออกไปจากห้องนี้เต็มทน น้องมิ้น มองหน้าพี่หน่อยสิคะ ปริยฉัตรกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล เมื่อตกลงกันได้แบบนี้แล้ว เธอก็ไม่จำเป็นต้องดุมิลดาอีก ส่วนมิลดาก็หันมาตามที่อีกคนบอกด้วยสีหน้าบูดบึ้ง ตอนนี้เธอคงต้องยอมพี่สะใภ้ไปก่อน ถ้ามีจังหวะเอาคืนเมื่อไหร่ เธอจะจัดการให้สาสมเลย เมื่อคนเด็กกว่าหันมาเผชิญหน้าแล้ว ปริยฉัตรจึงเอื้อมมือไปลูบศีรษะอีกคนด้วยความเอ็นดู ก่อนจะยิ้มให้และกล่าวออกมาด้วยความอ่อนโยน ต่อไปนี้น้องมิ้นเลิกเป็นเด็กดื้อแล้วมาเป็นเด็กดีของพี่แทนนะคะ มิลดารู้สึกแปลกๆกับการกระทำและน้ำเสียงที่อีกคนใช้กับเธอ ความรู้สึกวิวๆในหัวใจที่เกิดขึ้นเมื่อเช้ามันได้ย้อนกลับมาหาเธออีกครั้งในตอนนี้ แม้มันจะเกิดเพียงช่วงสั้นๆ แต่เธอก็รู้สึกถึงมันได้อย่างชัดเจน มิลดาพยายามรวบรวมสติกลับคืนมา ก่อนจะปัดมือของปริยฉัตรที่กำลังลูบศีรษะของเธอออกไป ไม่ต้องทำมาเป็นพูดดีเลยนะ เมื่อกี้พี่พัดยังขู่มิ้นอยู่เลย ขู่อะไรกันคะ เมื่อกี้พี่หาทางออกให้กับความผิดพลาดของน้องมิ้นต่างหาก จะยังไงก็ช่างเถอะ พี่พัดระวังตัวดีๆก็แล้วกัน ถ้ามีโอกาสมิ้นเอาคืนแน่ มิลดาข่มขู่พี่สะใภ้เสียงแข็ง แหม พี่ละกลัวกลัว เอาคืนได้ค่ะ แต่อย่าให้ถึงตายนะคะ ปริยฉัตรกล่าวด้วยรอยยิ้ม ไม่ให้ถึงตายหรอกค่ะ เอาแค่คานเข่ามาขอร้องอ้อนวอนมิ้นก็พอ มิลดากล่าว ก่อนจะลุกจากเก้าอี้ และเดินสะบัดออกไปจากห้องทำงานของพี่สะใภ้ทันที ปริยฉัตรมองตามหลังคนเด็กกว่า พลางยิ้มที่มุมปาก จากที่คิดว่าจะเข้ามาทำงานแทนแฝดพี่ เพียงแค่ประคับประคองงานไม่ให้เกิดความเสียหายเท่านั้น แต่กลับกลายเป็นว่าเธอต้องมาแก้ไขปัญหาที่เกิดจากความสะเพร่าของมิลดาแทน โชคยังดีที่เหตุการณ์เพียงเท่านี้ยังไม่เสียหายต่อกิจการเท่าไหร่ แต่หากเกิดขึ้นบ่อยๆ ก็คงไม่เป็นผลดีสักเท่าไหร่นัก เธอจึงจำเป็นต้องดัดนิสัยมิลดาเสียบ้าง แต่นอกเหนือจากการดัดนิสัยแล้ว เธอยังมีบางเรื่องที่ต้องการความช่วยเหลือจากมิลดา เพราะเธอเพิ่งจะมาทำงานที่นี่ เธอจึงยังไม่ค่อยรู้ตื้นลึกหนาบางภายในบริษัทสักเท่าไหร่ หากจะสืบหาคนที่ต้องการฆ่าแฝดพี่ด้วยตัวเอง คงต้องใช้เวลาพอสมควร ซึ่งกว่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร เธออาจจะถูกฆ่าตายไปก่อนแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้น เธอต้องอาศัยคนที่ทำงานอยู่ที่นี่มาก่อน เป็นฝ่ายให้ข้อมูลกับเธอ ซึ่งนั่นก็คือเด็กดื้อที่เพิ่งก้าวออกไปจากห้องทำงานของเธอนั่นเอง มิลดากลับมาที่โต๊ะทำงานของตนด้วยความโมโห เธอทรุดตัวลงนั่งที่เก้าอี้ด้วยสีหน้าบึ้งตึง เพราะตอนนี้เธอเป็นฝ่ายเสียเปรียบพี่สะใภ้เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่คนอื่นๆคงจะดูถูกเธอ เพราะเป็นถึงหัวหน้าฝ่ายจัดซื้อ แต่ต้องมาถูกผู้จัดการฝ่ายทั่วไปควบคุมการทำงานอีกต่อหนึ่ง ไหนจะเรื่องส่วนตัวที่เธอไม่รู้ว่าอีกคนต้องการจะให้เธอทำอะไร และแบบนี้จะไม่ให้เธอโมโหได้อย่างไร แม้จะมีฉากแบ่งกั้นสัดส่วนให้บริเวณโต๊ะทำงานของมิลดา มีพื้นที่ส่วนตัวห่างออกมาจากพนักงานในฝ่ายคนอื่นๆ แต่ทุกคนก็เห็นสีหน้าของมิลดาได้อย่างชัดเจน จะว่าไปก็ตั้งแต่ที่เจ้าตัวเดินหน้าบึ้งเข้ามาในฝ่ายนั่นแหละ ทุกคนจึงก้มหน้าก้มตาทำงานของตนต่อไป พอรู้ดีว่าหากหัวหน้าฝ่ายจัดซื้อโกรธเมื่อไหร่ ไม่ว่าใครก็ไม่ควรถามไถ่หรือเข้าใกล้โดยเด็ดขาด แต่ก็ใช่ว่าในฝ่ายจะมีคนห่วงมิลดาเสียเมื่อไหร่ เพราะด้วยความที่หัวหน้าของตนเป็นเด็กจบใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์ แถมยังทำงานผิดพลาดเป็นประจำ และที่สำคัญ มิลดามีอายุเพียง ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น ซึ่งนั่นทำให้ทุกคนพอจะรู้ว่าที่มิลดาได้เป็นถึงหัวหน้าฝ่ายจัดซื้อ คงมาจากความสัมพันธ์ส่วนตัวกับผู้จัดการฝ่ายทั่วไป และเจ้าของกิจการนั่นเอง พนักงานคนอื่นๆ จึงให้ความเคารพเพียงแค่ต่อหน้า ส่วนลับหลัง มิลดาก็คือตัวตลกให้ลูกน้องในฝ่ายหัวเราะเยาะเท่านั้น